คลิปนี้มอบให้บังเจมส์อัศวินเสียงทองครับผม เพื่อนคนรักนกกกรงหัวจุกมิตรภาพไร้พรมแดน
สวัสดีครับพี่โอมังกรทรนงเชียงใหม่นะครับผมบังนันการโดมังกรทรนงชายแดนใต้นะครับวันนี้มาเยี่ยมซุ้มอัศวินเสียงทองนะครับคนนี้ไม่ใช่นะครับคนนี้บังบุครีจนะนะครับนี่ครับคนนี้ครับบังเจมอัศวินเสียงทองนะครับเดี๋ยวก็เราจะให้บังบุครีสัมภาษณ์บังเจมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าทำไมถึงมาสนใจนก เพราะอะไรนกบ้านนี้ถึงไม่มีที่สองนะครับไม่เลี้ยงนกที่สองเลี้ยงนกที่หนึ่ง เชิญเลยครับ
ครับผมบุคลีจนะนะครับอดีตผอ.ฝ่ายข่าวภาคใต้ของเจาะสนามนกนะครับในยุคที่ ผมทำเจาะสนามนกก็เจอบังเจมนะครับตอนนี้แกยังไม่มาเล่นนกเสียงเล่นนกสากลเล่นนกอะไรครับผม
เล่นนับดอก นับดอกนับดอก
นับดอก
ใช่
แต่นับดอกก็ผมรู้สึกว่าพี่ก็กินหัวนะครับ
ครับนับดอก <laughs> ก็มี
ก็ที่หนึ่งนะครับ
ทีนี้พอมา
ครับ
เล่นมาได้ยินนกเสียงโอ้มัน
และที่หนึ่งช่วงนั้นเม็ดเงินเป็น100,000นะครับ 100,000แกกินรางวัล100,000
ไพเราะ ใช่ใช่ คือ
มาชมคลิปที่2ต่อเนื่องเลยครับผม บังเจมส์อัศวินเสียงทองครับ
มันจะ ถามว่านับดอกรายได้มันจะดีกว่ามันเล่นกันแต่ว่าเรามาหลงเสน่ห์นกเสียง
อืม
พอมาเจอนกเสียงโอ้
และหันมาเล่นนกเสียงนกสากลประมาณ
ประมาณน่าจะ10 กว่าปีอะ
อืม นกตัวแรกที่ บางเจมประสบความสำเร็จชื่อ
เจ้าลอย
เจ้าลอยเจ้าลอยนี้เป็นนกประเภท
โอ้หวายอย่างเดียวเลยหวายโอ้เสียงออกฟังเสียงเป็นเม็ดเลยออกมา
โอ้เดิ
ตัวนี้
นสายแฟชั่นนะพูดง่ายๆก็ตรงนั้นเขาชอบนะครับนกลากหวายนี่คือกรรมการโอ้โหโอ้โหให้แทนคนเชียร์ไปเลยนะครับ
เออใช่คือ คือตัวนี้มันคือเอาจะสู้ได้ทั่วประเทศเลย
อืมเบอร์ใหญ่
นกตัวนี้10 กว่าปีที่แล้วอ่ะประมาณซื้อมาตอนนั้นซื้อมา120,000
ราคาตอนนั้นนะครับราคาแรงนะครับถือว่าราคาแรงแต่ตอนนี้ถ้าว่า5-6
ราคาตอนนะครับราคา ใช่ใช่ตอนนั้นนะ ใช่
แสนก็ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าณเวลานั้นมันต่างกัน
ต่างกันครับ
อืม
ต้องขอขอบคุณนะครับ บังนานกาโน่ ที่จัดทำคลิปมามอบให้นะครับแบ่งปัน น้ำใจให้เพื่อนทั่วประเทศและคนรุ่นใหม่ได้ศึกษา ทีมงานนกเบอร์ต้นๆของระดับประเทศนะครับ เราทำเพื่อ คนรุ่นใหม่และคนที่สนใจได้รับรู้ว่าวงการนกกรงหัวจุกเนี่ย มันก็มีสิ่งดีๆอีกมากมายที่เราต้องค้นหานะครับ แล้วขอบคุณอีกท่านหนึ่งคือ บุคลีจนะนะครับที่ให้สัมภาษณ์ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ